างพี่ผา กับคุณสงกรานต์มุกดาจะเลือกใครเป็นแฟน
อ่า
และ พี่ไม้ถ้าเป็นในชีวิตจริงจะเลือกใครระหว่างน้ำผึ้งกับอิงดาว
<laughs>
งั้นหนูตอบของหนูก่อน
จัดไป
ถ้าหนูเลือกพี่ผา
ทำไมอ่ะ
พี่ผาเป็นคนดี ไม่คือพี่ผาในเรื่องถ้าพูดถึงแบบ
อ่า
คือเขาเป็นคนดีเขาดูแบบเขาดูปกป้องเราได้แล้วก็มีความแบบมีความดิบเถื่อนนิด <laughs> มีความแบบเป็นผู้ชายผู้ชายอ่ะ
อ่า ดิบเถื่อน อ๋อ ไม่แสดงว่าซาดิสนะชอบแบบดิบเถื่อนด้วยว่ะ
ไม่ได้ซาดิส ไม่ใช่มีความแบบเป็นผู้ชายแล้วก็แบบก็จะมีความไม่แสดงออกมากแต่ว่าเขาก็รักน้ำผึ้งมาก
อ่าฮะรักนะแต่ไม่แสดงออก เอาสงกรานต์ก็ดีนะ
สงกรานต์ดีแต่เจ้าชู้
ภายนอกถึงเขาไม่มันเป็นแค่ภายนอกไม่ต้องโมโห
ไม่คือก็ไม่มีใครรู้ไงว่าผู้ชายคนนี้เป็นยังไงถ้ามันไม่ได้รู้
โอเค เออ love scene ก็ยาก
ยากแหละ
ใช่ใช่ใช่เพราะว่ามันเกิดขึ้นในที่ที่ไม่ควรเกิดขึ้น เออ เรื่องที่แล้วเออเราก็ยังอยู่ในที่ที่ที่ควรแบบเกิดขึ้นเราอยู่ในกระท่อม เอออยู่ในบ้านแต่เรื่องเนี้ย
อันนี้ก็ในบ้านนะพี่
มันอยู่บนโซฟา
พี่ก็บอกเขาเขาก็รู้หมดดิ
เออ เออ ไม่เป็นไรเกิดขึ้นหลายครั้ง อืม
ไม่เนี่ยเดี๋ยวเขาก็รอจ้องแต่ซีนโซฟา
โซฟาพิฆาต
เขาก็จะใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
มีเขินกันบ้างไหม เขินนะ
อืม
เออทุกวันนี้ก็ยังเขินอยู่เวลาเข้าฉากด้วยกันแบบ คือด้วยความที่แบบเออ
love scene อะนะยังไงมันก็ต้องเป็นอะไรที่
love scene เรา love scene มันเรื่องเนี้ยมันน่ารักมาก มันมีทั้งซีนไข่ม้วน เออไข่ม้วนอ่ะ
รู้รู้จำได้
เออข้างล่างข้างบน มันมีทั้งบนโซฟาแล้วมันแบบด้วยความที่พระนางเนี่ย
พี่เข้าใจไหมผมพี่พูดไข่ม้วนมันแบบ